สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ลดาเดินตามเด็กๆมานะคะ มันเจอหนองน้ำนะทุกคน แล้วก็เจอไข่หอยเชอรี่ด้วยค่ะ ซึ่งเขาจะไข่ไว้บนต้นไม้เหนือน้ำประมาณ 1 ฟุตนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาที่ลูกเขาฟักออกมาเนี่ย ลูกเขาพอเป็นตัวได้ใช่ไหม เขาก็จะร่วงลงไปในน้ำค่ะทุกคน ซึ่งมันทำให้เด็กๆของเขามีโอกาสรอดชีวิตสูงนั่นเองนะคะ เขาก็เลยต้องไข่ไว้ใกล้น้ำเนาะ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะคะ คือพอร่วงลงไปในน้ำปุ๊บ คือเขาก็จะหาอาหารกินเองได้เลยอย่างนี้นะคะ คือถ้าเป็นตัวเล็กๆเนี่ย ถ้าสมมติว่าน้ำแห้งก่อนเนี่ย โอกาสที่น้องจะรอดชีวิตก็มีน้อยนั่นเองเนาะ เขาก็เลยจำเป็นต้องไข่ไว้บนที่ที่มีน้ำ แล้วก็กะว่าน้ำอ่ะลดระดับช้าลงนิดนึง เพื่อที่จะให้ลูกของเขามีโอกาสรอดชีวิตสูงนั่นเองนะคะ ซึ่งไข่พวกนี้จะฟักเป็นตัวใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 7-15 วันนะคะ แล้วแต่ว่าตัวไหนที่เขาถึงระยะก่อน ตัวนั้นเขาก็จะฟักก่อนแล้วก็ร่วงลงไปในน้ำก่อนนะคะ นอกจากจะเจอไข่แล้ว พี่ก็เจอตัวเขาด้วยนะคะทุกคน อยู่ในหนองน้ำเนาะ แอบอยู่ใต้ขอนไม้นะคะ คงจะเย็นสบายแหละ เพราะว่าน้ำเย็นนะทุกคน น้ำก็มีตะไคร่น้ำนะ แต่ตัวเขาน่าจะอ้วนนะคะ เพราะว่าฝาเต็มมากเลย เก็บขึ้นมาโชว์กล้อง แล้วก็เอาเขาไว้ที่เดิม มีเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ดูสิ อันนี้เขาแอบจู๋จี๋กันอยู่สองตัว พี่ก็ไปแอบลากเขาขึ้นมา <laughs> ขัดขวางความสุข <laughs> ตัวป่วนขัดขวางความสุขของเขา <laughs> แอบขึ้นมาโชว์กล้องหน่อยนะคะ แล้วก็เก็บเขากลับไว้ที่เดิมเหมือนเดิม <laughs> เราก็ไม่ทำอะไรเขาหรอกทุกคน แค่แบบไปหาแบบป่วนๆชีวิตคนอื่นเขา แล้วก็เก็บเขาไว้ที่เดิม เพราะว่าเราไม่กินนั่นเองนะคะ เราไม่กินเราก็เลยไม่เก็บเขามาเนาะ เราก็ปล่อยเขากลับไว้ที่เดิม ส่วนใครจะให้เก็บไปฝาก <laughs> ไม่ฝากใครนะ อยากได้ไปเก็บเอง <laughs> ในหนองก็มีเยอะอยู่นะทุกคน พี่ก็เดินตามเด็กๆของพี่มานะคะ เจออะไรพี่ก็ถ่ายมาฝากเพื่อนๆด้วย ธรรมชาติสวยๆนะคะ ใครอยากมาเก็บต้องเดินตามพี่มานะ มาช่วยพี่เลี้ยงควายแล้วพี่จะบอกพิกัด <laughs> ถ้าไม่มาก็ไม่บอก <laughs> ให้หาเอง อยากไปหาตรงไหนก็ไป แต่ถ้ามาช่วยพี่เลี้ยงควายพี่จะบอกว่าพี่เจอเขาตรงไหนนะ <laughs> ไม่ค่อยจะกวนเท่าไหร่ <laughs> หาเพื่อนนะเนี่ย แอบหาเพื่อน มาคนเดียวก็เหงาเนาะ ไม่รู้จะคุยกับใครอะ แล้วเผื่อมีเพื่อนมาช่วยเลี้ยง พี่ก็จะได้บอก เออ ไปงมหอยตรงนั้นนะ <laughs> พี่เจอตรงนี้แหละเยอะแยะเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่มาก็อดไป <laughs> อันนี้ก็หนองเดียวกันนั่นเองนะทุกคน มีมุมพระอาทิตย์กำลังแบบสะท้อนแสงสวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเที่ยงๆพอดีนะที่พี่ไปถึงนะคะ น้ำก็นิ่งอยู่ แดดก็แจ้งแรง <laughs> เย็นด้วยค่ะ ไปแอบป่วนเขาแล้วก็เก็บวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆสำหรับทุกคนนะ